โรงเรียนอุลิตไพบูลย์ชนูปถัมภ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท จัดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
สวัสดีครับ ผมนายเมธีวัฒนสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนอุลิตไพบูลย์ชนูปถัมภ์โรงเรียนอุลิตไพบูลย์ชนูปถัมภ์ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอน ควบคู่ไปกับการนิเทศ การเรียนการสอนอย่างเข้มข้น ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนกำลังประสบปัญหาอย่างมาก ในด้านภาวะการเรียนรู้ถดถอย หรือ learning loss ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่โรงเรียนกำหนด โรงเรียนจึงให้ความสำคัญในการจัดกระบวนการนิเทศ การจัดการเรียนการสอนอย่างเข้มข้นและเป็นระบบเพื่ออำนวยความสะดวก และช่วยแก้ปัญหาให้คณะครูของโรงเรียน ในการจัดการเรียนการสอนให้ส่งประสิทธิภาพไปสู่มาตรฐานของผู้เรียน ให้ได้มาตรฐานตามที่โรงเรียนกำหนด
การจัดการนิเทศภายในสถานศึกษา เป็นการนิเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยเน้นการบูรณาการงาน โครงการต่างๆ ได้แก่ การพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยี การอ่านออกเขียนได้ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร โรงเรียนอุลิตไพบูลย์ชนูปถัมภ์ดำเนินงานด้วยระบบโมเดลคุณภาพ เพื่อพัฒนาการทำงานในสถานศึกษาอย่างมีระบบ และเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สถานศึกษา จึงได้พัฒนาโมเดลคุณภาพมาใช้ในการนิเทศติดตามและประเมินผล ULIT S Supervision Model มีความหมายดังต่อไปนี้ U Unity ความมีเอกภาพ Understanding ความเข้าใจเห็นพ้องต้องกัน L Learning and Sharing การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Learning Enterprise การสร้างแรงผลักดันสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ I Information การใช้ข้อมูลสารสนเทศ Innovation การสร้างการใช้นวัตกรรม Integration การบูรณาการ T Team การทำงานเป็นทีม Training การฝึกอบรม S Supporting การส่งเสริมและสนับสนุน SBM School Based Management การใช้โรงเรียนเป็นฐาน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจการจัดการเรียนรู้ กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นำทักษะในศตวรรษที่ 21 มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการกำกับติดตามให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม พัฒนารูปแบบบูรณาการการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ฝึกอบรมครูเกี่ยวกับเทคนิคการจัดการเรียนรู้ การพัฒนารูปแบบการนิเทศให้มีประสิทธิภาพ สร้างความเข้มแข็งของการนิเทศภายในสถานศึกษา ทีมนิเทศทุกคนต้องมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถดำเนินการนิเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูทุกคนได้รับการนิเทศอย่างทั่วถึง ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามจุดเน้นของหลักสูตร การมีส่วนร่วมในการพัฒนา ผู้บริหาร ครู นักเรียน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา มีส่วนร่วมในการเข้ามานิเทศการจัดการเรียนการสอนของครู การนำโมเดล ULIT S Supervision ไปใช้ในการดำเนินการ มี 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ศึกษาสภาพปัญหา ปัญหาและความต้องการ เป็นการกำหนดปัญหาและความต้องการในการแก้ปัญหา หรือพัฒนาการนิเทศการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 2 วางแผนการนิเทศ เป็นการนำปัญหาและความต้องการกำหนดรายละเอียดของกิจกรรม ในการจัดทำแผนนิเทศ จัดประชุมคณะครูเพื่อทำความเข้าใจในการนิเทศ ขั้นที่ 3 การสร้างสื่อและเครื่องมือนิเทศ เพื่อให้การนิเทศบรรลุวัตถุประสงค์ ฝ่ายบริหารและหัวหน้างาน ร่วมกันสร้างเครื่องมือในการนิเทศ เพื่อนำไปใช้ในการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน ขั้นที่ 4 การปฏิบัติการนิเทศ ดำเนินการนิเทศโดยฝ่ายบริหาร หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นการนิเทศเพื่อตรวจเยี่ยมชั้นเรียนของครูผู้สอน ขั้นที่ 5 การประเมินผลและรายงานผล นำผลการนิเทศที่เป็นปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะไปพัฒนาการนิเทศในครั้งต่อไป โรงเรียนอุลิตไพบูลย์ชนูปถัมภ์ผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ได้รับรางวัลชมเชยในการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2564 และได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice 100% ปีการศึกษา 2564 ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลนวัตกรรมและวิธีการปฏิบัติการที่เป็นเลิศ Best Practice การนิเทศภายในโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะครูสู่คุณภาพผู้เรียน ULIT S Supervision Model ระดับจังหวัด จากการขับเคลื่อนการนิเทศภายในโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะครูสู่คุณภาพผู้เรียน ULIT S Supervision Model ส่งผลให้ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครูทุกท่านมีนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยมการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ระดับจังหวัด การนิเทศภายในอย่างเป็นระบบทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น จบหลักสูตรตามกรอบเวลาที่กำหนด ปีการศึกษา 2564 คิดเป็น100% จบหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสูงขึ้นทุกปี ศึกษาต่อตรงตามแผนการเรียนที่โรงเรียนจัดในปีการศึกษา 2564 คิดเป็น90%มีศักยภาพในการออกแบบโครงงานได้ จากการดำเนินการนิเทศภายในโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะครูสู่คุณภาพผู้เรียน ULIT S Supervision Model ส่งผลให้โรงเรียนมีระบบการนิเทศติดตามและประเมินผลที่เป็นระบบ ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆ